สวัสดีทุกคนพบกับ Mortal Kombat X แล้ววันนี้ผมจะไม่ได้เป็น Reptile นะครับ เราจะไปลุยเนื้อเรื่อง Tower ของเขากัน มาดูซิว่าถ้า Reptile ชนะจะเป็นอย่างไรในไทม์ไลน์นี้นะ โอเค เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยใน Klassic Tower นะครับ สำหรับภาคนี้ก็จัดไปเลยสิบตัว เพราะว่ามันมีแค่แบบสิบตัวนะฮะ เพราะฉะนั้นผมก็ต้อง ยังไงก็ต้องลุยนะ เพราะฉะนั้นก็ไปกันเลย เดี๋ยววันนี้เราไปลุยกันด้วยชุดคลาสสิกนะครับ มาดูวิวัฒนาการกันบ้าง อันนี้ก็เป็นเวอร์ชั่นคลาสสิกแบบแบบภาพยนตร์นะนะ อันนี้ก็เป็นแบบคลาสสิก อยากให้เห็นก่อนว่ามันเป็นยังไง อันนี้ส่วนในหนังนี่ทำมาเป็นแบบเป็นกิ้งก่าไปเลยนะฮะ ของภาคล่าสุดนะนะ แต่ภาคแรกๆก็จะมีความเป็นคนอยู่ในบางตัวที่เห็น ส่วนวันนี้ผมจะเลือกเป็นชุดคลาสสิกของภาคนี้นะ ก็คือมันจะเป็นชุดคลาสสิก แบบนี้เลย เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู เดี๋ยวผมจะใช้เป็น Noxious นะครับ เป็นเวอร์ชันนี้ไปลุย Medium โอเค คนแรกเป็น Jax มาดูกันว่าจะเป็นยังไง ได้กินอะไรแปลกๆว่ะ ดูแลตัวเองเหอะแจ็คสัน ฉันดูแลตัวเองแล้ว แต่นายมันตัวเหม็นหึ่งอะ โอ้ย มันบูลลี่ผมโอ้ย นี่นะ ให้ตายเถอะ ตาแรกนายก็ ใจร้ายกับฉันเลย เออ ขอตั้งสติหน่อยที อือสไลด์ นี่พ่นกรดใส่หน้า อืม อืม โอ้ย ให้ตาย นี่แหละ เจอ Reptilian Claw สักหน่อย มา หนึ่งสองสาม นี่ไง ชอบจริงๆ คอมโบแบบนี้ โอ้ย มัน อาร์ พี จี มายิงงั้นเหรอ โอ้ยทำอะไรไม่รู้ผม หนึ่งสองจับมาพ่นใส่หน้า อี ขอเอ็กซเรย์หน่อย บิดปาก จกลูกตา อืม โชคชะตานายมันอนาถมาหลายภาคเหลือเกินเลยนะ ไม่ว่าจะหนังหรือว่าอะไรก็ตาม ฉันจะไม่ฆ่านายหรอก เป็นไง พ่นน้ำลายใส่ซะให้ มาว่าฉันตัวเหม็นซะได้ ผมว่าก็เท่ดีนะ ภาคเนี้ยเขาออกแบบ Reptile มาก็ เป็นเอกลักษณ์ของมันไปเลย ว้าว ไอ้หนุ่มนินจาดิน เทรมอร์ เป็นอีกตัวที่เท่นะครับ เล่นแน่นอน กดติดตามไว้ได้เลย แต่จะลงตอนไหนก็ไม่รู้นะ มา ตัวข้ามีนามว่าเทรมอร์ นั่นไม่มีความหมายแล้วสำหรับข้า โอ้ย เดี๋ยวน่าได้รู้เนี่ย หนึ่ง สอง สาม อุ้ย ไม่โดน อืม ใส่คอมโบไปก่อนเนาะ นี่แน่ เน้นความเร็วและรัว ฮ่าฮ่า อืม สไลด์ ยิงไป นี่เนี่ย หนึ่ง สอง พ่นพิษใส่หน้า นี่เนี่ย โอ้ย บล็อกไม่ทัน อืม แฮ่ ลุยกันต่อทุกคน หนึ่ง สอง สาม ฟอสบอลใช้โดนแต่ก็ต่อคอมโบไม่ถูกอ่ะ อืม เน้น เน้นทำ damage ไปก่อน โอ้ย โอ้ย อย่าทำให้ฉันเกรงสิ อืม เอ็กซเรย์ซะให้จบจบ จกลูกตา เอ้า ยังไม่ตาย ถ้าอย่างนั้นก็ อย่าดื้อสิ <laughs> เดี๋ยวมาดูภาพสโลว์กันใหม่ กำลังจะจกหัวใจ นั่นไง เอ้า ทหารข้างหลังมันโดนแล้วนะ โอเคครับ ไปลุยกันต่อ ต่อไปเป็น เออร์แม็กซ์ เออร์แม็ก นะฮะ ไม่ใช่ เออร์แม็กซ์ เออร์แม็ก อย่ามาท้าทายจิตวิญญาณนับพันของข้า ไม่ได้มาท้าทาย จะมาฆ่าต่างหากแล้ว ข้าเตือนเจ้าแล้วนะ มาในมาดของฟาโรห์เลยนะวันนี้ นี่แน่ โอ้ย ใจ ใจเย็นสิ อืม พ่นกรดเขาให้ หนึ่ง สอง นี่ สไลด์ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม อืม โดนเสยเขาให้ อืม ใส่คอมโบปกติไว้ก่อน น่าจะเอาตัวที่มันล่องหนมาได้ ผมก็ดันเอาวิชาพิษมาซะได้ นี่นะ อืม เจ้าวาร์ปไปไหน เฮ้อ นี่ activate พิษ อืม โดน damage overtime เพิ่มไปด้วย โอ้ย ให้ตายเหอะเอ็กซเรย์พลาด โอ้ย อย่ามาดื้อด้านนะ โอ้ย ขยันวาร์ปจริงๆ นี่นะ อืม เฟียไฮตี้เลยแล้วกัน โทษทีนะเออแม็ก ถึงแม้จะเป็นชาวเวิร์เหมือนกันก็เถอะ นี่เนี่ย ขอกินสมองหน่อย
Reptile wins.
<laughs>
Fatality.
ยังเป็นอะไรที่โหดร้ายมากๆเลย นะฮะเด็กๆก็เยาวชนห้ามพ่นกรดใส่เพื่อนเป็นอันขาด โอเคครับไปกันต่อ แรงอัพกันเลยทีเดียว ต่อไปเป็นทันย่า แม่สาวผู้ทรยศทุกคน โอเคมาดูกัน
Emperor's lack.
ขี้ข้าจักรพรรดิชัดๆเธอจะต้องชดใช้
I'll repay you now.
เดี๋ยวฉันจะชดใช้เดี๋ยวนี้แหละ
Fight!
ชดใช้อะไรหืมหืม อืมโดนนี่ครับโอ้ย คอมโบมันแปลกตาแต่ก็โดนแกร็บได้ นี่นะ หนึ่งสองหนึ่งสอง พ่นพิษพ่นกรด โอ้ยท่านี้มันใช้หลบด้วยด้วย ต้องระวัง
Round two. Fight!
หนึ่งสองสาม นี่พ่นใส่หน้าพ่นอีก สไลด์ หนึ่งสองหนึ่งสอง โอ้ยโดนเบรกเกอร์ ให้ตายเถอะ อืมเอ็กซเรย์เลย นี่แน่ น่าจะรอด ยังรอดจริงด้วย เดี๋ยวบูไทตี้ โอเคมา นี่แน่
Reptile wins.
ถึงกับช็อกไปเลยทีเดียว เฮ้ยเจ้าบ้านข้างหลังมันโดนหมาจิ้งจอกอะไรกัดอะ คุณผู้ชมดูดิ โอเคครับไปเลยกันต่อ คิทาน่า เจอกับท่านอีกแล้ว ท่านแอบหนีออกนอกวังอีกแล้วเลย ข้าต้องมาตามท่านกลับอีกแล้ว
Shao Kahn's lackeys must die.
ลูกน้องของเจ้าขานต้องตาย แต่ข้ารับใช้ท่านได้ ดีเลยนะ
You serve me his lies.
เจ้าน่ะมีแต่คำโกหก
Fight!
นี่นะ ท่านมาบอกว่า เผ่าของข้าเนี่ยเป็นคนปิ้นป้อนกันเหรอ โอ้ย ช่วยกระโดดกอดข้าอีกที ได้ไหมหืม นี่นะ โอ้ย อือหือ ชุดนี้ท่านช่างเซ็กซี่เหลือเกินเลยองค์หญิง เนี่ย คนพิจให้ หนึ่งโอ้ย โอ้ย ขออีกทีองค์หญิง นี่นะ โอ้ยจะแกลบก็พลาด แถมโดนองค์หญิงแกลบอีก ให้ตายเหอะ อืมสไลด์ซะ ท่านแต่งตัวมาได้ สุดยอดมาก แต่ว่า ผมจะต้อง พาท่านกลับวังให้ได้ นี่นะ ผมจะไม่ฆ่าองค์หญิงนะ อืม แกร็บมา ขอฟาด ฟันหน่อย โอ้ยเจอแฟร์นันโด สไลด์ โอ้ย ใช้กระบองแบบเจ็ด นี่นะ อย่าดื้อเลย ขอร้อง องค์หญิง อืมเอ็กซเรย์ปิดท้าย จะได้ไม่ต้อง ออกมาเที่ยวนอกวังอีก จะได้พักผ่อน เรียบร้อยบอกเฮ้ย
Reptile.
ถ้าไม่ใช่ลูกสาวท่านเจ้าคานแล้วก็ จะจับกินหัวซะ ถึงกับแรงอัพ โอเคครับ ไปลุยกันต่อ เออรอนแบล็ก ไอ้หนุ่มมือปืน ชายจากเอิร์ธเรียมที่มาทำงานใน Outworld นะฮะ
I used to hunt toads as a kid.
ตอนเด็กๆฉันล่าคังคกนะ ข้าไม่ใช่คังคกนะเว้ย
You're a toady.
นายมันคนสอพลอ มีแต่คนด่า Reptile โอ้ย นี่นะ อือหือ ใจเย็นนะ อืมแกร็บมา สไลด์เก่งดีนะ เมื่อกี้มันอะไรกันอะ นี่นะ หนึ่งสองแกร็บมาโอนพิษใส่หน้า อืม หรือเออร์ลอนแบ็กเอาพิษของ Reptile ไปใช้ในภาคสิบเอ็ดกันแน่ <laughs> นี่นะ เพราะอนุภาคมันเหมือนกันเลยนะ โดนแล้วก็ละลาย โอ้ย
Smell the gun.
มันเอาดาบมาด้วยนี่ว่ะ อืม พ่นพิษใส่ สไลด์ โดนเบรกเกอร์อีก โอ้ย ไอ้ตายเหอะโดนอีกแล้ว อย่ามาดื้อ มันบล็อกเอ็กซเรย์ได้อีก เออ เออ โดนสนักเลย โอ้ย โอ้เตือน ไอ้ตายเหอะนะ เกือบไปแล้ว นายนี่มันจริงๆเลยรถแบ็ค เฮ้ย อย่างน้อยก็เป็นชาว Outworld เหมือนกัน ไหนๆนายก็มาทำงานที่นี่แล้ว
Reptile wins.
ฉันจะไม่ฆ่านายในฐานะเพื่อนร่วมงาน โอ้ ต่อไปเป็นควานชิ เป็นตัวละครที่โคตรเท่นะ ผมว่ามันมีเสน่ห์นะตัวนี้ แถมภาคนี้ก็มีชุดของภาคสามมาให้ด้วย เป็นเวอร์ชันปัจจุบัน โอเคมาดูกัน
What do you want, creature?
นายต้องการอะไรจากสัตว์ประหลาด
I would test your
ก็แค่อยากลองเชิง
You would fail that.
เจ้าจะไม่ได้อะไรเลย
One. Fight!
มา อืม พ่นเข้าไป ฟอสบอล บล็อกได้อีก หนึ่งสอง แกร็บมาก่อน ควรเข้าไป อุ้ย วิ่งเข้ามา นี่นะ โอ้ย ผมไม่ได้จะขว้างเจเขาสักหน่อย
Round two.
ทำคุณป้าเสียชีวิตเลยอะ นี่นะ หนึ่งสองแกร็บมาพ่นพิษ เออ อีกที ไม่ต้องร้อง อืม เน้นคอมโบไปก่อน อย่ามาดื้อได้ไหมฮึ อืม fatality ซะดีกว่าอย่างเงี้ย ขอโทษทีนะ ท่าน sorcerer โดนนี่ซะ ขอความรู้ของท่านหน่อย ถ้าใครอยากรู้ว่ามันเหมือนของเออร์รอนแบ็กยังไงนะ ลองไปดูได้ผมทำของภาคสิบเอ็ดไว้แล้ว ขอขายของนิดนึง โอเค ไปลุยกัน ตัวที่แปดแล้วโคโต้คาน จะ fatality หรือ brutality ดีละเนี่ย เจ้าหน้าโง่เว้ย ระวังปากหน่อย เดี๋ยวก็โดนกระชากลิ้น พูดอะไรกันเร็วจังวะเนี่ยเมื่อกี้ อืม มันด่าเราว่าหน้าโง่ บอกสปีกฟู แป๊บมา อืม นี่นะ อย่ามาว่าชาว ซาวเรียนอย่างนี้นะ โอ้ย จะมาแกร็บฆ่ากันนะ เฮ้ฟอสบอลไป โอ้ย โดนเบเกอร์อีก อืม ใส่ค่ารัวเลยนะ อืม ทำเป็นห้าว เครื่องโคโต้คาน ข้าจะดัดสันดานท่านเอง อืม นี่นะฟอสบอล เสย สไลด์ หนึ่งสองแกร็บ มันบล็อกได้หมด อืม นี่ finish him ก็จะฆ่าท่านดีไหมนะ ปล่อยท่านแล้วกัน อืม ไปจัดการเจ้าโกโร่ดีกว่า ไป fatality ใส่มัน โอเค ลุยกันต่อทุกคน ปลดล็อก background อะไรมาด้วยเนี่ย มา โกโร่ เจ้าชายโกโร่แห่งเผ่าโชคัน ดูสิมันจะคุยอะไรกันเนี่ย
Reptile.
Reptile
I would test your skill.
ข้าก็แค่มาลองเชิง ทำอะไรเกินตัวไปหน่อยมั้ง ดูถูกข้าอีกแล้ว อือโอนในกรดเข้าไป นี่ไง โอ้ย เกลียดท่านี้ ให้ตายเถอะ เออเออ โอ้ย มันใส่รัว ผมก็จะใส่นัวเหมือนกัน หนึ่งสองสาม นี่นะ พ่นพิษ ให้ตายเถอะ โอ้ย โอ้ย ไม่โดนอีก เมื่อกี้มันไม่โดนได้ยังไงกัน โอ้ย ใจฟอสบอลไม่ค่อยโดนเลย เน้นคอมโบแล้วกัน ดื้อด้านจริง นี่เนี่ย สเต็ปเดิม อืม โอ้โหโอ้โห โอ้โหมันเอาอีกแล้ว ใจเย็นดิ มันบล็อกเก่งเหลือเกินนะ นี่ไง หนึ่งสอง โอ้ย ใช้เอ็กซเรย์มันก็บล็อกได้ อืม สไลด์ หนึ่งสองสามนี่ ตายซะเจ้าเนี่ย เจ้าชายโกโร่ เผาท่านจะได้ หายไปจากประวัติศาสตร์ซะ นี่นะ
Reptile wins. Fatality.
Fatality จะติดเหลืองไหมเนี่ย ไปดูกันต่อทุกคน rank up อีกแล้ว ให้ตายเถอะ มาเจอบอสแล้วชินน็อก ชินน็อก ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับอัลเฟนน็อก
What do you
แกต้องการอะไรเจ้าปีศาจ
I am a raptor
ข้าเป็นนักสู้จากเผ่า Reptile
A relic of the
เผ่าของเจ้าจะกลายเป็นแค่ประวัติศาสตร์ อีกแล้ว ท่านก็เป็นคน ที่ดู หมิ่นค่า สไลด์ซะให้ บล็อกเก่งจังเลยนะ โอ้ย อย่ามาใช้ combo เร็วๆได้ไหมเออโดน force ball สิ สไลด์ จะแก๊ปก็หลบอีก หนึ่งสองสาม โอ้ย อืม
You smell of desperation.
มันอาจจะโหดตาท้ายๆก็ได้ นี่นะ อืม โอ้ย หนึ่ง ไม่ตายเถอะไม่ทัน หนึ่งสองสาม force ball โอ้ยคนเกรงเลย แกร็บมาก่อน อืม บนพิษ เฮ้ย อืม แกร็บเข้ามาพ่นพิษเข้าให้ หนึ่งสองเอ็กซเรย์ บิดกะโหลกเขาให้ จกลูกตา อืม มันกำลังจะกลายเป็นร่างเป็นไททันแล้ว จะดูดพลังของจินเซเอเนจีเข้าไป
Tremble before me as I absorb Earthrealm's power.
มาดูมันกลายร่าง โอเค กดข้ามเลย ห้ามประมาทเด็ดขาด ผมเคยตายเพราะมัน อือพ่นพิษใส่ก่อนเลย ถ้าโจมตีมันโคตรแรงอะทุกคน โอ้ย หนึ่งสองสาม ใส่คอมโบปกติก่อน อย่าให้มันมีช่อง โอ้ย แกร็บมา อืม จัดเขาให้ อุ้ย หลบได้ไงวะ <laughs> วันนี้ถือว่าทำได้ดีนะเนี่ย อืม ไม่ค่อยออกหมัดเลยนะท่านน่ะ เป็นอะไรไป โอ้ย พูดปุ๊บโดนปั๊บ เอ็กซเรย์ บิดอีกสักทีหนึ่ง จกลูกตา ฟาดไปที่พื้น อืม เอา amulet ของมันออกมา เรียบร้อย อยู่ดีวันนี้มันไม่ค่อยออกหมัด เพื่อ แหลกสลายไปเลย แต่ก็ยังไม่ตาย
After Shinnok's defeat,
หลังจากที่ชินอกพ่ายแพ้
Reptile was ordered to Earthrealm by Kotal Kahn to assess the damage.
เรปไทถูกสั่ง โดยเขาคานให้ไปสำรวจที่โลกมนุษย์นะ
Such intel could prove useful in future conflicts.
เผื่อว่าจะได้มีข้อมูลที่มันแบบมีประโยชน์ในการต่อสู้ครั้งถัดไป
Stumbling upon a collapsed cavern
ระหว่างที่เขา เดินสำรวจเขาก็ไปเจอกับ
exposed during the crisis, Reptile was shocked to see raptors emerging from within.
พวกแรปเตอร์นะ มันออกมาจากแบบออกมาจาก Earthrealm เนี่ย
Unlike the rest of his race, these raptors had never left Earthrealm for the doomed realm of Zaterra,
มันไม่ได้ เหมือน เผ่าพันธุ์เดียวกับเขานะครับ หลังจาก ที่ซอเทราล่ม สลาย ไป
and thus had remained safe and hidden.
เผ่า พันธุ์นี้ก็ยังอยู่รอดปลอดภัยโดยการซ่อนอยู่ที่ Earthrealm นั่น แหละ
Alone no more,
หลัง จากนี้ Reptile ก็ไม่
Reptile vowed to remain with his rediscovered people
โดดเดี่ยวอีกต่อไปนะครับ เขาก็สาบานว่าจะแบบตามหาผู้คนรวบรวมผู้คนมา
and reclaim their Earthrealm homeland.
เพื่อทำการทวงคืนบ้านเกิดของพวกเขานั่นเอง เออ ผมก็เพิ่งรู้ว่า Reptile ของภาคที่สิบเนี่ยในไทม์ไลน์นี้นะ เขาเป็นคนที่ alone เลยนะ อาจจะเหลือเป็นแค่คนเดียวในเผ่าพันธุ์ แต่ว่าพวกในการ์ตูน comic เขาก็เป็นรูปลักษณ์แบบนี้นะครับ แบบภาคสิบเลย ที่ผมเคยดูนะ แล้วก็ได้รู้ว่าเผ่า Reptile ที่เรียกว่าซาเรียนเนี่ย สปีชีส์ของพวกเขาก็มีอีกหลายแบบนะ มีพวก raptor อะไรนั่นด้วย อาจจะมีมาอีกในอนาคตนะ ในหนังที่เราเห็นว่าเป็นตัวแบบนั้นก็อาจจะเป็นอีกอีกเผ่าพันธุ์หนึ่งก็ได้นะครับ ของชาวซาเรียนนะ เอาละขอบคุณทุกคนมากๆครับที่ดูถึงจบคลิปนะ ถ้าชอบถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจผมนะครับ เหล่าสาวก Earthrealm ทั้งหลาย และเหล่าสาวกนักสู้ทั้งหลาย เจอกัน